อ่ะนะครับ ข้อมูลแน่นอนนะ เราไม่ได้เต้าเอานะครับ ก็เป็นข้อมูลที่
เรา
ครับ
หามาได้เยอะแยะ
ไม่เคยเต้าอยู่แล้วฮะ
นะฮะ
ฮะ
นะแต่สลิมก็ดูเขาก็รู้สึกว่าเต้าอยู่ดีนะฮะ
ครับ
ครับ อันนี้เป็นสถาบันที่
ผมเห็นแต่ละคนเข้ามาเม้นเนี่ย
โลกเขาใช้อ้างอิงกันฮะส
อย่าได้แคร์ครับ
นะฮะ
อย่าได้แคร์
อย่าได้แคร์นะฮะ
อย่าได้แคร์
นะฮะผมเราใช้ข้อมูลนะครับรอบนี้นะฮะในการวัดความสามารถทางการแข่งขันของไทยนะครับ
ฮะ ครับ
มาจากสถาบันการจัดการหรือ ไอ เอ็ม ดี Institute for Management
ครับ
Development นะครับซึ่งตั้งอยู่ที่เมืองโลซานประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ออกรายงานนะครับการจัดอันดับขีดความสามารถในการแข่งขันของหลาย ๆประเทศในทั่วโลกนะฮะแต่ที่น่าสนใจคือขีดความสามารถในการแข่งขันของไทยในรอบปีที่ผ่านมา
ครับ ครับ ครับ
ร่วงลงสี่อันดับอาจารย์พิษตลอดช่วงเวลา ห้า ปีของรัฐบาลประยุทธ์จันทร์โอชา อันดับของไทยก็ขึ้นขึ้นลงลงอยู่แถว สามสิบ
ครับ
จากประมาณ หกสิบ ประเทศที่สำรวจนะ ผู้จัดทำ
ครับ
รายงานเนี่ยบอกว่ามี เจ็ด ตัวแปรที่ฉุดนะครับทำให้อันดับของไทยนั้น ขึ้นขึ้นลงลงลุ่มลุ่มดอนดอนนะฮะ
ครับ
โดยรายงานนี้นะครับจะเผยแพร่ทุกปีนะฮะซึ่งชื่อย่อของเขาก็คือ ไอ เอ็ม ดี World Competitiveness Ranking สำหรับปี สองพันยี่สิบ รายงานได้ประเมินขีดความสามารถ จาก หกสิบ ประเทศในปีก่อนๆ เพิ่มเป็น หกสิบสาม ประเทศนะฮะและในการจัดอันดับอาจารย์พิชใช้ตัวแปรอะไรบ้างฮะ
ครับ ครับ เขามีตัวแปรอยู่ สี่ หมวดนะครับ หนึ่งก็คือสมรรถภาพทางเศรษฐกิจนะครับ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า economic performance
อืม
ประสิทธิภาพของรัฐนะครับ ประสิทธิภาพของภาคเอกชน และสาธารณูปโภคนะครับ ในแต่ละหมวดเนี่ยนะครับ ประกอบด้วยตัวแปรย่อย ห้า ตัว
อ่า
นะครับ รวมใช้ตัวแปรในการประเมินทั้งหมดเนี่ย ยี่สิบ ตัวทีเดียว
นะฮะซึ่งการจัดอันดับรายงานฉบับนี้นะครับเป็นไปตามความเห็นของผู้บริหารธุรกิจที่ตอบแบบสอบถามเกี่ยวกับทัศนะที่มองสภาวะเศรษฐกิจและข้อมูลตัวเลขต่างๆนับตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า จนถึงไตรมาสแรกของปี
ครับ
สองพันยี่สิบ ซึ่งครอบคลุม
ครับ
ในช่วงเวลาของการระบาดนะครับของโควิดสิบเก้า
ครับ
ด้วยนะฮะ
ครับ แน่นอนฮะ
แม่แชมป์เอาอีกแล้ว
ครับ
สิงคโปร์ครับ
อาจารย์พิษเขาติดต่อมายัง
ทำไมอ่ะ
ฮะผมว่าถึงเวลาที่ทูตสิงคโปร์ต้อง reach out มาหาเราแล้วนะ
ทำไม
นะฮะ <laughs> เราพูดถึงเขาบ่อยมาก
ครับ
ฮะ
แต่มันช่วยไม่ได้
เหลือแต่ สิงคโปร์กับเวียดนามเนี่ยฮะ
นะ
แล้วก็
อ่าในใน
นะฮะ
สแกน
นี่คือในอาเซียนนะ
ในอาเซียน
ถ้าในระดับโลกเราก็ต้องพูดถึงสแกนดิเนเวีย
นะฮะ
ฮะปีนี้ฮะสิงคโปร์รั้งอันดับหนึ่งนะครับ ต่อเนื่องเป็นปีที่สองหลังจากโค่นตำแหน่งแชมป์ของสหรัฐไปเมื่อปี
ครับ
สองพันสิบเก้า นะครับ
นะฮะโดย ไอ เอ็มดีก็บอกว่าตัวแปรที่ส่งผลทำให้สิงคโปร์สามารถครองแชมป์ไว้ได้ก็คือการค้าและการลงทุนระหว่างประเทศการจ้างงานและมาตรการต่างๆที่เกี่ยวข้องกับตลาดแรงงานนะ
ครับ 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 ฮะ
โดยศาสตราจารย์อาร์ทูโร บริสซึ่งเป็นผู้อำนวยการศูนย์ศึกษาขีดความสามารถ โลกของ ไอเอ็มดี
ครับ
เนี่ยนะครับบอกว่าในวิกฤต โรคระบาดนะครับและเศรษฐกิจถดถอย
ครับ
ในเวลานี้ประเทศ
ครับ
ขนาดเล็กมีความได้เปรียบสองด้านคือการต่อสู้กับไวรัส
ครับ
กับการแข่งขันทางเศรษฐกิจโดยเหตุผลส่วนหนึ่งเป็นเพราะประเทศเล็กเนี่ยจะหาฉันทามติในสังคมได้ง่ายอันนี้น่า
ครับ
ครับและ
จะพูดถึง factor ที่ทำให้สิงคโปร์ขึ้นครองเป็นอันดับหนึ่งได้
อ่าเพราะว่าเป็นประเทศเล็กใช่
ครับ
อืม
ไหมรายงานบอกว่าสิงคโปร์เนี่ยมีหลายสิ่งหลายอย่างคล้ายคลึงกับเดนมาร์กและเนเธอร์แลนด์
อืม
ปัจจัยที่ส่งให้สิงคโปร์ขึ้นแท่นอันดับหนึ่งก็คือ
ครับ
ความง่ายในการก่อตั้งธุรกิจ
อืม
แรงงานมีฝีมือหาได้ง่ายและสาธารณูปโภคใช้เทคโนโลยีล่าสุด
ครับ
นะฮะและตัวแปรอื่นๆนะครับที่ทำให้สิงคโปร์ประสบความสำเร็จคือระบบการศึกษาระบบโทรคมนาคมนะครับอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงและสินค้าไฮเทคเพื่อการส่งออกแต่น่าสนใจนะฮะที่อาร์ทูโรเนี่ยบอกว่าสิงคโปร์นั้นใกล้เคียงกับเดนมาร์กและเนเธอร์แลนด์ในช่วงแรกที่ลีกวนยูเนี่ยนะฮะพูดง่ายคือแยกประเทศออกจากมาเลเซียก็ใช้ที่ปรึกษาจากสองประเทศนี้
ครับ ครับ อืม
นะครับในการวางแผนในแง่ของโครงสร้างทั้งหมดนะครับทั้ง sanitation การออกแบบเมืองความสะอาดเรื่องเศรษฐกิจเนี่ยก็คือจะมีนักเศรษฐศาสตร์นะครับสองสามท่านที่เป็นที่ปรึกษาเนี่ยซึ่งมาจากประเทศเหล่านี้ให้เขาเรียกว่ากรอบทางความคิดเอาไว้
ครับ ครับ
นะฮะก็มีผลอยู่มันเลยทำให้ไปในทิศทางที่
สิงคโปร์น่าใช้ที่ปรึกษาไทยเนาะ
เห็นอยู่ นะฮะส่วนชาติยุโรปนะครับเกาะกลุ่มท็อปนะฮะประเทศที่มีขีดความสามารถทางการแข่งขันนะฮะเอาอีกแล้วนะฮะประเทศพวกนี้ติดต่อเรามายังฮะพี่
ครับ ครับ ก็ไม่มีครับติดต่ออาจารย์วิโรจน์ดิสแกนเนี่ย
นะฮะ ก็มีบ้าง
นั่นแหละ
นะ
ฮะ
ผม
ฮะ
อ่า
ไม่เห็นมีใครติดต่อผมบ้างเลย
อ่าประเทศที่ติดอันดับ
ฮะ
top สิบในด้านขีดความสามารถในการแข่งขันนะฮะมี
อืม
ห้า ประเทศเป็นชาติในยุโรปนะครับ
นะฮะ
ครับ
ห้าลำดับแรกเนี่ยรองจากสิงคโปร์คือเดนมาร์กสวิตเซอร์แลนด์เนเธอร์แลนด์และ
ครับ
อืม
ฮ่องกง
ครับ
จากนั้นตามด้วยสวีเดนนอร์เวย์แคนาดา
นะฮะ อืม
สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์และสหรัฐอเมริกา
โอ้โหน่าสนใจที่สหรัฐเอมิเรตส์ก็ติดกับเขาด้วยนะฮะ
ครับ
โอ้แต่อเมริกาตกไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ในรอบ ตกไปเยอะฮะเพราะว่าทรัมป์ไงฮะ
เอ
ก็
อ
คุณมีผู้นำแบบเนี้ยคุณก็คาด
ครับ
ฮะ America First ไม่ใช่เหรอ
หวังอะไรเรา อยู่มาตั้งหกปีเราก็ควรจะเข้าใจเราก็จะเอา Thailand First ด้วยไม่ใช่เหรอตอนนี้กลายเป็น Thailand Last แล้ว
อา ครับ แต่ทีนี้ในรอบปีที่ผ่านมาเนี่ยสงครามการค้าระหว่างจีนกับสหรัฐเนี่ย
นะฮะ แม่
มันส่งผลกระทบนะครับ ต่อสมรรถนะทางเศรษฐกิจของประเทศต่างๆนะครับ อ่า ขณะที่ประเทศคู่พิพาททั้งสองก็ได้รับความเสียหายทางเศรษฐกิจทั้งคู่ ก็ไม่รู้จะรบกันทำไมเหมือนกันนะฮะ
อืม นะฮะ
ในแง่นี้นะครับ ทีนี้
นะฮะ
ความเสียหายมันอยู่ในรูปอะไรนะครับ มันอยู่ในรูปภาวะเศรษฐกิจแบบชะลอตัวนะครับ ส่งผลต่อขีดความสามารถในการแข่งขันนะครับ สหรัฐนี่ร่วงไป เจ็ด อันดับ ลงไปอยู่ที่
อืม
สิบ นะครับ จีนเนี่ยร่วง หก อันดับ ลงไปอยู่ที่ ยี่สิบ ทีเดียวนะครับ
นะฮะและสำหรับประเทศที่น่าสนใจอื่นๆนะครับก็อย่างเช่นอังกฤษนะฮะไต่จากอันดับสิบเก้าขึ้นมาอยู่ที่อันดับยี่สิบสามนะฮะ
ฮะ ครับ
อันนี้มันไต่ขึ้นหรือไต่ลงเนี่ยไต่ลงฮะไต่ลงฮะนะฮะฝรั่งเศส
แต่ลงฮะ ฮะก็เป็นประเด็นน่าสนใจไงเขาต้อง
ครับ
น่าสนใจนะฮะฝรั่งเศส
ดูว่าเอ๊ะทำไมเขาถึงสนใจฮะ
ครับ
นะครับพลัดตกจากอันดับสามสิบเอ็ดมาอยู่ที่อันดับสามสิบสองนะฮะและ
ครับ
อ่า
ประเทศที่รักษาอันดับเดิมไว้ก็อย่างเช่นในกรณีของเยอรมนีอันนี้อยู่อันดับสิบเจ็ด
ครับ
ออสเตรเลียที่สิบแปดนะครับอินเดียที่สี่สิบสามประเทศที่ก้าวกระโดดคือกรีซนะครับพุ่งทะยานเก้าอันดับจากลำดับที่ห้าสิบแปดไปสู่ลำดับที่ สี่สิบเก้านะฮะ
ครับอ่าเอเชียครับ
ครับ
อืม
เอเชียความสามารถทางการแข่งขันเนี่ยก็ถดถอยทั่วหน้านะฮะ
ครับ
ปีนี้เนี่ยชาติเอเชียยังคงอันดับเดิมนะคือสิงคโปร์
อ่า
ออสเตรเลียเนี่ยอยู่ที่ สิบแปด นะครับอินเดียก็อยู่ที่
อ่า
สี่สิบสาม เขตเศรษฐกิจที่กระเตื้องขึ้นคือฟิลิปปินส์ไต้หวันและเกาหลีใต้นอกนั้นส่วนใหญ่ถดถอยลง
ครับ
นะฮะ สาเหตุสำคัญนะครับที่ของการถดถอยก็คือเศรษฐกิจของประเทศเหล่านี้นะครับขึ้นกับการค้าขายกับจีนนะฮะ และเมื่อจีนนะครับ แหมเขาใช้คำนี้เลย ปีนเกลียว
ปีนเกลียว
นะฮะ กับสหรัฐนะฮะ จึงพลอยฉุดนะครับให้ประเทศเอเชียนั้น
ครับ
ร่วงตามจีนไปด้วยนะ ยกตัวอย่างนะครับ อย่างเช่นในกรณีของฮ่องกง ร่วงจากอันดับที่สองมาอยู่ที่อันดับที่ห้า นิวซีแลนด์ร่วงจากอันดับที่ยี่สิบเอ็ดมาอยู่ที่ยี่สิบสอง
ครับ
ญี่ปุ่นร่วงจากอันดับสามสิบมาอยู่ที่สามสิบสี่นะฮะ
ครับขณะ
ครับ
ใน
ที่ไต้หวันฮะครองอันดับสิบเอ็ด
ครับ
นะครับ
โอ้โห นี่สูงเนี่ย
อันดับดีขึ้น ห้า อันดับเลยนะฮะจากปีที่แล้วและดี
อือฮึ
ครับ
ที่สุดนับตั้งแต่ปี สองพันสิบหก เป็นต้นมา
ครับ
เมื่อเทียบกับประเทศต่างๆในภูมิภาคเอเชียตะวันออกแล้วไต้หวันเป็นรองแค่สิงคโปร์ซึ่งอยู่ในอันดับที่หนึ่งและฮ่องกงซึ่งอยู่อันดับที่ห้าเท่านั้นที่คะแนนไต่ขึ้น
นะฮะ โอ้โหโอ้โหนี่เขาไล่มาเรื่อยๆ
ครับ
ไล่มาติดๆนะฮะ
ครับ
แต่สำหรับอาเซียนล่ะครับ ลองย้อนกลับมาดูในกลุ่มประเทศเพื่อนบ้านเรานิดหนึ่งว่าเป็นอย่างไรนะ
ครับ
ในส่วนของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรืออาเซียนนะครับ นอกจากสิงคโปร์ครองอันดับหนึ่งนะครับ
ครับ
เหมือนปี สองพันสิบเก้า นะฮะ ฟิลิปปินส์นะครับ ตีตื้นขึ้นมาหนึ่งอันดับจากอันดับที่ สี่สิบหก มาอยู่ที่ สี่สิบห้า ส่วนประเทศผู้ก่อตั้งอาเซียนอื่นๆนะครับ
ครับ
ต่างได้รับการจัดอันดับลดลงนะฮะ มาเลเซียครับอาจารย์พิษ
ครับ
ร่วงห้าอันดับฮะ ลงมาอยู่ที่อันดับที่ ยี่สิบเจ็ด
อ่ะทีนี้มาดูไทยสี่อันดับ
ประเทศไทย ร่วงสี่อันดับลงมาอยู่ที่ ยี่สิบเก้านะฮะ
ฮะ
อินโดนีเซียร่วง แปด อันดับมาอยู่ที่ สี่สิบ
ครับ
นะฮะ
อืม
ทีนี้รายงานก็บอกอีกนะครับว่า
นี่วิเคราะห์
ผู้บริหารธุรกิจที่ประเมินระบบสาธารณสุขซึ่งเป็นตัวแปรย่อยในหมวดสาธารณูปโภคเนี่ยให้น้ำหนักกับผลกระทบของโควิด สิบเก้า ที่มีต่อขีดความสามารถในการแข่งขันของแต่ละประเทศด้วย
อืม
นะครับทีนี้ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยนะฮะประเทศที่ได้รับการประเมินประสิทธิภาพของระบบสาธารณสุขในทางบวกมีแค่สองประเทศ
อืม
คือไทยกับสิงคโปร์
นะฮะ
โอ้โห
อื้อหือทั้งนี้
นะครับแต่นี้รายงานนี้ไม่ครอบคลุมถึงประเทศเวียดนาม
เออ
นะครับหลายฝ่ายมองว่ากำลังเป็นดาวรุ่งเนี่ยนะครับก็ยังไม่ได้มีการไปประเมินเขานะครับเพราะทั้งที่เวียดนามเนี่ยมีขีดความสามารถในการแข่งขันและรับมือกับโควิด
โอ้โห
นะครับ
พูดง่ายคือรอบนี้ไม่ได้เข้าไปดูเก็บข้อมูลในกรณีของเวียดนามนะ
คือ ครับเขาเก็บแค่หกสิบ
ครับ
นะฮะ
อ่าหกสิบประเทศเวียดนามเขาคงจะเก็บในปีหน้าแหละ
หกสิบสาม